สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ ลิขิตรักเพลิงเทวา บทที่ ยี่สิบเก้า ความปรารถนานี้ไม่ต่างจากเปลวไฟที่โชติช่วง ยิ่งปล่อยไว้ก็ยิ่งลุกลามไม่มอดดับ นับตั้งแต่ออกจากคุกกาลเวลาออกมาได้ กลนทีก็อยากกลับมาแก้แค้นทวงคืนทุกสิ่งที่เคยครอบครอง กลนทีต้องการกลับมายังวิมานใต้ห้วงมหาสมุทรและได้ครอบครองบัลลังก์ปกเกล้าเหนือเศียรทุกสรรพสิ่งทว่า ช้าก่อนกลนที ตอนนี้หาใช่เวลาที่เจ้าจะชิงเอาบัลลังก์มุกสีคราม จอมมารล้างภาพปรามกลนทีที่กำลังเลือกอาวุธในวิมานนอกรีต ณเชิงเขาจิตตะ วิหารของตนที่สร้างเอาไว้เมื่อหลายร้อยปีก่อน แล้วเมื่อใดกันจะต้องรอสมุนพลพรรคของเจ้าก่อนหรือไร เหตุผลหนึ่งก็ใช่ กล่าวเช่นนี้คงไม่แคล้วมีเหตุผลอีกประการใช่หรือไม่ หากเจ้าเห็นข้าเป็นผู้ที่ร่วมหัวจมท้าย เอาคืนแดนสวงสวรรค์ ก็จงบอกให้ข้านี้ได้แจ้งใจ กลนที ในเมื่อเจ้ากล่าวมาเช่นนี้แล้ว ข้าคงไม่อาจปิดบังเจ้า เป็นอย่างที่เจ้าคิดไว้ ข้ายังมีเหตุผลอีกประการที่สำคัญ นั่นคือรอคอยศิษย์แห่งข้า ผู้ถูกทำนายว่าจะนำภัยร้ายสู่สวรรค์ จนแตะเส้นขอบแห่งความพินาศ ฮ่าฮ่า ครานั้นจอมมารพสินได้บอกกล่าวกับกลนที แววตา น้ำเสียงล้วนบ่งบอกถึงความมั่นใจว่าพวกตนได้รับชัยชนะ หากก่อนจะได้รับทั้งสองจำต้องรวบรวมไพร่พลที่ยังคงสวามิภักดิ์ไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใดในไตรโลก จะล่องลอยหลบตามกลีบเมฆ ซ่อนกายปะปนอยู่กับผืนพสุธา ม้วนตัวเข้าหาเกลียววารี หรือจะรับกรรมในนรกภูมิ ต่อให้อยู่ไกลสุดขอบจักรวาล จอมมารล้างภาคก็มีพลังพอที่จะใช้กระแสจิตส่งข่าวการกลับมาของตน การกลับมาของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเมื่อรวบรวมผู้ที่ยังภักดีต่อตนได้แล้วจำนวนหนึ่ง จอมมารล้างภาคก็พากลทีเข้าไปรับศิษย์ของตน ณวชิรภูผา ลานพิพากษาของเทพยาดานางอัปสร และผู้นั้นหาใช่ใครอื่น อินทุนิน ผู้ดูแลกลุ่มพิจิกดารา เมื่อทุกอย่างบรรลุไปตามที่ใจต้องการแล้ว กลทีจึงไม่รอช้าที่จะทำในสิ่งที่ตนรอคอยมานานให้เป็นจริง ซึ่งในวันนี้กลทีก็ทำการสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง นั่นคือได้กลับมายังอาณาเขตแห่งวิมานมุกสีคราม แต่จะให้กลทีดีใจได้เต็มอก คงต้องสังหารหลานรักที่นำทัพมาด้วยตัวเอง ไร้ซึ่งแม่ทัพหลวงผู้เปรียบเสมือนยอดดวงใจ ซึ่งเวลานี้คงจะช่างเถอะ อย่างไรเสียก็หาใช่ธุระกงการอะไรของตนอยู่แล้ว บัดนี้อสุราใต้มหานทีน้อยใหญ่ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความฮึกเหิม เพียงแค่รอเท่านั้น รอสัญญาณจากผู้นำทัพ แล้วพวกมันจะเข้าไปบดขยี้กองทัพแห่งพระสมุทรเทวาให้แตกเป็นผุยผง ให้ยิ่งเสียกว่าเม็ดทราย ฆ่ามัน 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 อสูรอัปลักษณ์ทั้งใจกายต่างตะโกนข่มขวัญคู่ต่อสู้อย่างพร้อมเพรียง หากจะต้องหุบปากเก็บเสียงเมื่อกลนาทีแม่ทัพของพวกตนยกมือขึ้นเป็นสัญญาณไม่ให้เอ่ยสิ่งใดออกมาแม้เพียงครึ่งคำ ชลันทรหลานรัก ไม่สิ ต้องเรียกว่าพระสมุทรชลันทร ขอบน้ำใจท่านมากที่ออกมาต้อนรับเทพต่ำต้อยเช่นข้าด้วยตัวเอง กลนาทีเอ่ยเสียงดังพอที่จะทำให้ผู้นำทัพซึ่งอยู่อีกฟากฝั่งของสนามรบได้ยิน อย่าได้ใช้เอื้อนเอ่ยคำขอบใจออกมาเลย ข้าต้องขออภัยที่มิอาจต้อนรับท่านให้สมเกียรติด้วยท่านทำผิดกฎสงครามแห่งสวรรค์ ไร้สารท้ารบแจ้งแก่เราล่วงหน้า ชลันทรกล่าวจบกลับไปไม่ลืมจะตำหนิติเตียนอดีตปิตุลา ยังดีที่ตนนั้นเตรียมพร้อมรับมือหลังจากเหตุการณ์มารล้านผ้าชิงตัวอินทุนิน คิดไว้ไม่มีผิดว่าจะต้องยกทัพบุกมาไม่ต่างจากกองโจร เพราะข้าเร่งรีบต้องการจะฆ่าหลานรักให้ม้วยมรณาถึงได้มาโดยไม่บอกกล่าว น้ำคำที่ร้อยเรียงเป็นประโยคบอกเล่าแก่เทวาแห่งมหาสมุทรล้วนเป็นความจริงจากใจที่ไม่อยากจะทำลายชลันทรชนิดที่ไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดดังคราก่อน ฆ่ามันให้สิ้น เปิดสุสานขุดวิญญาณอสูรทะเลให้ได้ กลนาทีปรับประกาศดังทั่วทั้งกองทัพเมื่อสิ้นเสียงเหล่าอสูรร้ายต่างวิ่งรุดหน้าเข้าโจมตีโดยทันทีไม่นึกกลิ่นเกรงว่ากำลังต่อสู้กับทัพของผู้เป็นใหญ่ในน่านชลธารเป้าหมายของวันนี้ของพวกมัน หาได้ช่วงชิงบัลลังก์หากเป็นดวงวิญญาณร้ายที่ถูกผนึกเอาไว้ในสุสานซึ่งบัดนี้ได้ถูกปกป้อง ป้องกันเอาไว้แน่นหนาด้วยทัพของชลันทร ปกป้องมหาสมุทร ปราบพวกสวาอาจมนี้เสียอย่าให้เหลือซาก ชลันทรเองนำทัพเข้าปะทะเปลี่ยนศาสตราวุธประจำกายอย่างตรีศูลให้กลายเป็นแส้หนามแล้วเหวี่ยงตวัดซัดร่างศัตรูที่เป็นแนวหน้าเข้าโจมตีจนขาดเป็นสองท่อนช่วยลดทอนกำลังได้มากโขจากนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเหล่าพลทหารเทววารีจัดการด้านกลทีเมื่อเห็นว่าฝ่ายตนกำลังจะเพลี่ยงพล้ำให้กับทางชลันทรจึงส่งสัญญาณให้มารบางส่วนแปลงร่างเป็นไส้เดือนทะเลหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวเลื้อยมุดเข้าไปในทรายก่อนจะโผล่พรวดขึ้นมาเลื้อยลัดข้อเท้าและฉุดทหารของชลันทรให้จมลงไปในพื้นทรายไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งหากจมลงไป เรื่อยๆ และยังคงต่อเนื่องหากไม่รีบดำเนินการแก้ไข ชรันทรร่ายคาถาเปลี่ยนแส้หนามให้กลับมาเป็นตรีศูล ฝ่ามือด้านที่ว่างก็ปล่อยพลังสร้างฟองน้ำหุ้มตัวของทหารเอาไว้ ก่อนที่จะใช้ปลายด้ามของตรีศูลเคาะไปยังพื้นทราย ตึ้ง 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 อ้ากรี๊ด ไส้เดือนดินจำแลงหวีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ผืนทรายที่ว่าเย็นกับร้อนเผาไม่ต่างจากอยู่ในกองเพลิง กว่าจะโผล่หัวโผล่ตัวออกมาได้ก็สายไปเสียแล้ว ทรายร้อนนั้นเผากายจากหางลุกลามไปยังหัวจนกลายเป็นจุณ เก่งมากหลานรัก แต่ยังเก่งไม่พอต้านข้าได้ ฮ่าฮ่าฮ่ากลนทีเอ่ยออกมาไม่สะทกสะท้านกับมนตราของเจ้าสมุทรกลนทีใช้ฝ่ามือปัดไปด้านหน้าไม่นานทรายร้อนก็กลับกลายเป็นทรายธรรมดาเพียงเท่านี้อสุรามารร้ายก็วิ่งเข้าโจมตีอีกครั้งด้านทัพเทวาก็ไม่คิดเป็นฝ่ายตั้งรับทั้งกองทัพต่างเคลื่อนไปข้างหน้าหมายบั่นชีพดับวิญญาณศัตรูรวมไปถึงสองแม่ทัพที่แหวกสายวารีเข้าประจันหน้าใช้อาวุธในมือห้ำหั่นกัน เกร็ง ราวกับเสียงอัศนีฟาดเข้ายังภูผาใหญ่ดังสะเทือนจนเกิดคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ซัดเข้าฝั่งบนโลกมนุษย์ชรันทรรู้ดีว่าการทำสงครามเช่นนี้ไม่แคล้วจะนำความเดือดร้อนให้แก่สรรพสิ่งที่อาศัยอยู่ในใต้น้ำและบนบกตลอดทั้งสามโลกพระสมุทรไม่อาจนิ่งนอนใจได้หากมวลคลื่นจากมหานทีสร้างความเดือดร้อนให้กับสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ดังนั้นชรันทรจึงคิดว่าตนจะต้องจัดการกลนทีให้เร็วที่สุด ข้ารู้ว่าเจ้าจะทำสิ่งใดแต่ข้าคิดไม่อาจทำให้เจ้าสมปรารถนาได้ชรันทรสำหรับข้าไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นขอให้ข้าได้สังหารเจ้านั้นเพียงพอ กลนทีเอ่ยจบสองแขนก็ยกขึ้นสูงหมายจะเอาดาบวิเศษในมือฟาดฟันเข้ายังกลางเศียรของชรันทรกึกความคิดโสมมและเห็นแก่ตัวเช่นนี้เจ้าไม่มีวันได้ครองบัลลังก์ได้หรอกอีกอย่างข้าเองก็ไม่อาจทำให้ท่านสมปรารถนาที่จะสังหารข้าได้ชรันทรใช้ด้ามของตรีศูลกันเอาไว้ได้ทันท่วงทีก่อนคมดาบจะเฉียดยังผิวกายหนึ่งคืออดีตหนึ่งคือปัจจุบันผู้หนึ่งแย่งชิงผู้หนึ่งรักษาใครเล่าจะคว้าชัยชนะเหนือโลกบาดาลฉะนั้นแล้วศึกใต้กระแสสินธุครั้งนี้สำคัญยิ่งต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธในมือผลัดกันรับผลัดกันรุกไม่มีใครยอมใครหากชรันทรนั้นได้เปรียบอยู่บ้างเพราะตนนั้นครอบครองหนึ่งในสามศัสตราวุธ อันทรงแสนยานุภาพแต่ประสบการณ์ของกลนทีเองทำให้ชรันทรต่อกรได้ยากเช่นเดียวกัน การสู้รบยืดเยื้อกินเวลาพอสมควร ชลันธรแม้จะสู้กับกลทีทว่าดวงตาเรียวก็สังเกตทหารฝั่งศัตรู บัดนี้กลับบางตาเสียเหลือเกิน หากจะกล่าวว่าถูกสังหารก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ ในเมื่อศพที่ล้มตายล้วนเป็นพวกที่ยังมีชีวิตก็หาได้มากพอเพียงเท่าจำนวนตอนยกทัพในคราแรก ผิดปกติคำหนึ่งคำที่ชลันธรคิดออกและดูเหมือนกลทีจะรู้เสียด้วยว่าชลันธรคิดสิ่งใดจึงได้ผละกายออกห่างร่ายคาถาปรากฏเป็นตาข่ายในมือซัดเข้าตรึงร่างของชลันธรหัตถาใหญ่ยกดาบขึ้นร่ายมนตราให้ปลายคมของโลหะมีแสงสีแดงสว่างวาบถึงเวลาแล้ว กลทีตะโกนก้องอสูรใต้บังคับบัญชาต่างรวมตัวกันวิ่งกรูฝ่ากองทหารของชลันธรไปยังจุดเดียวทำให้ทหารที่ป้องกันสุสานในบริเวณนั้นไม่อาจต้านได้ทุกคนป้องกันสุสานเอาไว้อย่าให้พวกมันข้ามกำแพงออกไปได้ชลันธรสั่งทหารในบัญชาต่างทำหน้าที่ไม่อิดออดขณะเดียวกันก็พยายามหาวิธีให้ตนพ้นจากพันธนาการที่รั้งกายตนไว้ ชึกอ้า ต่างช่วยกันแม้ต้องเอาชีวิตเข้าแลกยอมหลั่งโลหิตให้หมดกายาดีเสียกว่าปล่อยให้พวกชั่วช้าย่ำยีเขตแดนมหาสมุทรพวกอสุราเองก็ใช่ว่าจะยอมให้ใครมาเข่นฆ่าเพื่อที่จะได้อำนาจเหนือใครมันก็สู้ยิบตาเข่นฆ่าใครที่เข้าขวางจนราบเป็นหน้ากองและแล้วความพยายามของพวกมันก็สำเร็จผลอสูรตนหนึ่งเข้าไปยังเขตแดนสุสานสำเร็จและลงมือพังประตูจนแตกเป็นเสี่ยงกลทีเห็นดังนั้นก็กระหยิ่มยิ้มย่องที่แผนของตนสำเร็จอดีตพระสมุทรจึงพาตนแหวกว่ายวารีไปยังสุสาน หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ย่างกายเข้าไปกลที ชลันธรร้องตะโกนออกไปยามเห็นกลทีก้าวพ้นกรอบประตูเข้าไปในสุสานมีสิอย่าลืมว่าข้าเองก็มีสายเลือดสมุทรเทวาจากปู่ของเจ้าชลันธรกลทีเอ่ยออกไปจากนั้นก็ร่ายคาถาปลดผนึกให้คลายไม่ ชลันธรแทบจะหยุดหายใจเสี้ยววินาที นึกคิดว่าหากตนห้ามสิ่งที่เห็นได้ตามที่ปากว่าคงจะดีแสงสีฟ้าจัดจ้าทั่วบริเวณจนมิอาจลืมตามองสิ่งใดได้ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นสีหมอกควันตามด้วยเสียงหวีดร้องจนแทบแสบแก้วหูของดวงวิญญาณอาฆาตนับพันที่โผล่พรวดออกมาจากพื้นทรายสีถ่านไหม้ อ้า กรี๊ด ทว่าอิสระก็อยู่กับพวกมันได้ไม่นาน กลนทีเสกพระอบแก้วในฝ่ามือ เมื่อเปิดฝาออกก็เกิดเกลียวน้ำวนดูดวิญญาณอสูรในสุสานให้เข้าไปในพระอบจนหมดสิ้น กลนทีปิดฝาและเสกให้พระอบหายไปอีกครั้ง จากนั้นก็เดินออกจากสุสานอย่างอารมณ์ดี มุ่งหน้าไปหาชรันทรผู้เป็นหลานรัก ซึ่งบัดนี้ยังติดอยู่ในกับดักของตน ชรันทรมองใบหน้าของผู้ที่ตนเคยนับถือ สายตาที่ส่งให้ล้วนมีกระแสแห่งความชิงชัง แน่นอนว่ากลนทีรับรู้ได้ แต่เขากลับไม่คิดโกรธ นึกสนุกปนหยามเหยียดเสียมากกว่า ท่านพี่รู้หรือไม่ว่าบุตรแห่งท่านที่ท่านยกบัลลังก์ให้นั้นช่างไร้ความสามารถ แล้วเจอกันหลานรัก ถึงแม้ข้าอยากจะสังหารเจ้าเสียให้ตายในเวลานี้ แต่ไม่เป็นไร ข้าจะอดทนรอเวลา อย่างไรเสีย ข้ายังมีโอกาส สังหารเจ้าต่อหน้าเทพนพล แต่คิดอีกที หรือว่าจะให้เทพนพลตายต่อหน้าเจ้าดีล่ะ หลานรัก ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วข้าจะมาเอาคำตอบจากเจ้าอีกครั้ง กลนทีทิ้งท้ายด้วยประโยชน์แสนยาว พร้อมเสียงหัวเราะเย้ยหยันให้กับชรันทรผู้อ่อนหัด จากนั้นก็สลายกลายเป็นฟองน้ำกลมกลืนไปกับชนทีนอกจากนครบาดาลจะถูกอสูรรับใช้ของจอมมารล้านภาค ซึ่งนำทัพโดยกลนทีบุกเข้าโจมตีแล้วนั้น ดินแดนอันไร้แสงตะวันจันทรอย่างนรกภูมิ เองก็ถูกบุกรุกข้ามล้ำเส้นเขตแดนเช่นเดียวกัน พญายมราชจึงมอบหมายให้พระกาฬชัยศรีนำทัพยกปราบ โดยมีระพีพงษ์เคียงคู่กับนาคินมาเป็นผู้ช่วยให้ทัพแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะจากการคาดการณ์ของพระเจตคุปต์เป้าหมายของพวกอสูรร้ายคงไม่แคล้วเปิดประตูคุกที่ใช้คุมขังสัตว์นรกเพื่อนำไปเป็นพรรคพวกเสริมกำลังแก่จอมมารล้างภาค ไม่คิดเลยว่าจะเจอเจ้าทั้งสอง ระพีพงษ์ นาคิน เหตุใดพวกเจ้าจึงได้ชิงตัดหน้าลงมาก่อนที่ข้าจะส่งเจ้าลงนรกกันเล่า แล้วเจ้าล่ะอินทุนิน เจ้าเองมาสำรวจเพื่อเลือกขุมนรกใช่หรือไม่ แต่ข้าคิดว่าคนเลวเช่นเจ้าไม่แคล้วจะได้ตระเวนรับกรรมอยู่เสียทุกขุม นาคินกล่าววาจาจิกกัด หมายจะให้อินทุนินเจ็บแสบ หากไม่อาจทำให้เทพชั่วช้าอย่างอินทุนินรู้สึกรู้สาได้ เจ้ากล่าวมาก็มีส่วนถูก อย่างไรเสียวันนี้ข้าจะต้องยึดนิรยภูมิมาเป็นของพวกข้าให้ได้ พวกเราบุก จะเปิดคุกอเวจี ปลดปล่อยสหายของพวกเจ้าให้ออกมา อินทุนินกล่าวออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจก่อนจะยกทวนขึ้นสูงนำทัพบุกไปตามที่ต้องความประสงค์ถ้าคิดว่าพวกเจ้าทำได้ก็เข้ามา พระกาฬชัยศรีกำพระขรรค์ในหัตถานำทัพเข้าขวางโดยด้านข้างของเทพผู้องอาจมีรพีพงษ์และนาคินขนาบข้างปลายแหลมของโลหะจ้วงแทงผ่านร่างกายจนโลหิตสาดกระเซ็นกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วบริเวณพร้อมกับเสียงร้องทรมานก่อนวิญญาณดับสูญต่างฝ่ายต่างไม่ยอมให้ใครขัดขวางความต้องการดังนั้นใครที่เป็นศัตรูก็ล้วนแต่ต้องสู้ให้ตายกันไปข้างในที่สุดเราก็เจอกันเสียทีหลังจากต่างฝ่ายต่างสังหารทหารของอีกพวกบัดนี้ด้ามทวนของอินทุนินก็เข้าปะทะกับด้ามของนาคินต่างคนต่างปล่อยฝีมือที่มีออกมาไม่มีการอ่อนข้อให้กันหากอาวุธสั้นเช่นดาบย่อมเสียเปรียบให้กับอาวุธยาวอย่างทวนหลายครั้งหลายคราอินทุนินนั้นสามารถสร้างบาดแผลให้กับนาคินและทุกครั้งก็มักจะหัวเราะเยาะสร้างความเจ็บใจให้แก่นาคินเกรงดาบตกลงกระทบกับพื้นนาคินทิ้งดาบลงหลังจากเบี่ยงตัวหลบทวนไปยืนยังโขดหินนาคินเสียงของดาบทำให้รพีพงศ์ซึ่งกำลังต้านข้าศึกนึกเป็นห่วงแม้นาคินจะบอกกับตนเอาไว้ว่าอย่างไรอย่าได้คิดยุ่งเกี่ยวหากได้สู้กับอินทุนินท่านพี่ไม่ต้องเป็นห่วงข้านาคินหันไปเอ่ยกับรพีพงศ์ทั้งรอยยิ้มก่อนจะหันไปหาพระกาฬชัยศรีแล้วเปล่งวาจาออกไปพระกาฬชัยศรีพี่ข้าโปรดสั่งการทหารให้ออกห่างจากข้าและอินทุนินพระกาฬชัยศรีพยักหน้าแล้วทำตามความต้องการของนาคาผู้เป็นน้อง ข้าไม่คิดเลยว่าแม่ทัพนรกภูมิจะเป็นเจ้านาคินสั่งการได้แม้กระทั่งพระกาฬชัยศรียามนี้ข้าอยากจะรู้เสียจริงว่าเจ้าจะมีอะไรให้ข้านั้นประหลาดใจ อินทุนินเอ่ยออกมาไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรก็ไม่มีผลกับอินทุนินในเมื่อตนได้รับพลังจากจอมมารล้านภาคในฐานะศิษย์แม้จะเพียงเศษเสี้ยวแต่ก็มากพอที่จะทำลายล้างผลาญแดนไร้ตะวันนี้ได้นาคินที่ได้ยินดังนั้นแล้วก็ไม่รอช้าสองมือพนมกลางอุราพร้อมดวงตางามได้หลับลง ริมฝีปากขยับเล็กน้อยไม่ถึงอึดใจนาคินก็กลายร่างเป็นพญานาคใหญ่เลื้อยเข้าหาอินทุนินอย่างรวดเร็วคิดว่าเจ้าแปลงกายเป็นนาคแล้วข้าจะกลัวเจ้าหรือฮ่าฮ่าฮ่าอินทุนินเอ่ยจบก็แปลงกายกลายเป็นแมงป่องยักษ์ชูหางของมันขึ้นสูงก่อนจะเข้าโจมตีหมายให้นาคินรับพิษแม้จะรู้ดีว่าพิษใดก็หาได้ทำร้ายวงนาคาได้หากอย่างน้อยก็สามารถกล่อมประสาทให้บาดเจ็บแม้จะเพียงเวลาไม่นาน โครมแกรก ทั้งก้อนหินน้อยใหญ่ถูกหางของอินทุนินโจมตี รวมถึงโดนร่างของนาคินที่เลื้อยผ่านหมายรัดแมงป่องยักษ์จนแตกหัก ทว่าก็ไม่อาจขวางการต่อสู้ครั้งนี้ได้ อินทุนินพยายามต่อยนาคินที่เลื้อยอยู่บนพื้น แต่อีกฝ่ายกลับเลื้อยหลบอย่างว่องไว ซ้ำกว่าอินทุนินจะรู้ตัว นาคินก็เลื้อยรัดพันขาของตนแล้ว อย่าคิดว่าพันขาข้าแล้ว ข้าจะทำอันใดเจ้าไม่ได้ เมื่อเจ้าพูดมาขนาดนี้ก็จงแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้านั้นไม่ได้เก่งแค่ปาก อินทุนิน กล่าวจบ นาคินอ้าปากออกพ่นไฟออกมา ใส่ตัวของอินทุนินในร่างแมงป่อง อินทุนินนั้นพอความร้อนเฉียดกายก็ใช้มนตราสร้างเกาะน้ำแข็งเคลือบผิวตนเอาไว้ นาคินเห็นว่าไฟของตนคงจะจัดการน้ำแข็งนี้ลำบากจึงขยับรัดตัวอินทุนินให้แน่นขึ้น ทั้งใช้คมเขี้ยวกัดเข้าไปสร้างรอยร้าวให้กับเกาะเวทได้ อินทุนินว่าตนจะเสียท่าให้กับนาคินแล้ว ถ้ายังไม่อาจหลุดพ้นจากนาคแสนชังนี้ แผนที่ตนวางไว้จะล้มไม่เป็นท่า พลันดวงตาก็มองไปยังทิศที่ตั้งของคุกอเวจี หากอยู่ในร่างเทวา และทุกคนจะเห็นอินทุนินกระหยิ่มยิ้มย่องเป็นแน่ในเมื่อเจ้าไม่คิดจะปล่อยข้า เช่นนั้นก็เจ็บปวดไปพร้อมกับข้าก็แล้วกัน อินทุนินออกแรงพลิกกายตนให้ล้มลงและกลิ้งตัวไปยังคุกอเวจี โดยพานาคินที่รัดร่างตนไปด้วย สองร่างของอสรพิษร้ายกลิ้งเกลือกจนทั่วสรรพสิ่งต้องหลีกหนี ไม่เช่นนั้นก็ถูกเหยียบถูกทับ หากเข้าขวางเว้นเพียงประตูเหล็กของคุกที่นอกจากจะไม่เป็นอันใด หลังจากถูกร่างของอินทุนินและนาคินกระแทกเข้าอย่างจัง หากมันยังทำกระเด็นแยกกายออกจากกัน อึก แคก ทั้งนาคินและอินทุนินกลับคืนสู่ร่างเดิม ต่างคนต่างกระอักเลือดออกมาจนเปอะเปื้อน รพีพงษ์ที่อยู่ใกล้ก็รีบวิ่งเข้ามาประคองนาคินเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง นาคินน้องเป็นอย่างไรบ้าง รพีพงษ์หวั่นใจ กลัวว่าคนรักนั้นจะเจ็บหนัก ท่านพี่ ข้าหาได้เป็นอันใดไม่ ท่านพี่รีบขัดขวางอินทุนินก่อนเถิด สิ่งที่นาคินต้องการกลับไม่สมปรารถนาเสียแล้ว เมื่อหันกลับไปอีกที อินทุนินได้ซัดพลังใส่ฝ่ามือเข้าทำลายประตู อสูรนรกที่ถูกขังเอาไว้ก็ต่างวิ่งกรูกันออกมา เฮ้ อสูร ปีศาจ และวิญญาณชั้นเลว ส่งเสียงร้องด้วยความดีใจ พลานวิ่งออกมาไปคนละทิศคนละทาง ทุกคนรีบสกัดเหล่าอสูรนี้เอาไว้ พระกาฬชัยศรีสั่งการ เสียใจด้วยพระกาฬชัยศรี ข้านี้คงไม่อาจให้ท่านสมดั่งใจ อินทุนินยิ้มเยาะเสกผอบออกมาแล้วเปิดฝาออก เกิดพายุใหญ่พัดร่างของอสูรนรกและสมุนของตนเข้าไปในผอบจนหมดสิ้นชั่วพริบตา ไม่คิดเลยว่าการเปิดประตูคุกนรกจะง่ายดายถึงเพียงนี้ เห็นทีการปลิดชีพเอาวิญญาณของพวกเจ้าคงจะง่ายได้เช่นเดียวกัน อินทุนินทิ้งท้าย ดวงตาที่จ้องมองนาคินนั้นมีแต่ความเย้ยหยัน ก่อนร่างกายจะสลายกลายเป็นหมอกควัน จบบทที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ